สาม
สวัสดีค่ะพบกับช่องมิวสิคมิวกระติกกันอีกแล้ววันนี้น้องมิวสิกอยู่ที่โรงแรมสายลมนะคะวันนี้น้องมิวสิกจะมารีวิวห้องแล้วก็เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมิวสิกก็จะไปว่ายน้ำโชว์ด้วยนะ ไปกันเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูวิว เป็นแบบพวกทะเลนะ ไกลๆ เข้ามาก็จะมี ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวไปเข้าไปกัน มันเป็นพื้นอย่างนี้ เป็นที่อาบน้ำแล้วก็มีอันนี้ด้วยแล้วก็เป็น เป็นอันนี้ก็คือชักโครกนั่นเอง แล้วก็เป็นที่ล้างมืออย่างนี้ เป็นที่ล้างมือนะ แล้วก็สามารถปิดเปิดได้ นี่ตรงนี้
อืม
มาเราไปรีวิวตรงอื่นกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น
อืม
ตู้เย็น
เปิดด้วยตู้เย็นมีมีอะไรให้มั่ง นั่นแหละดึงออกมาเลย
ไม่มีมีแต่น้ำ
อืม
เป็นน้ำ
อืม
ไม่สปอนเซอร์ อันนี้ก็จะมีพวกหมอนพวกอะไรทุกอย่าง ต่อไปก็จะมีกระเป๋า กระเป๋าที่เราเตรียมมา ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เป็นเตียง เป็นเตียงแล้วก็ผ้าห่มแบบนี้นะ เป็นเตียงแบบพวก ใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นตัวนี้ก็คือกระจกนั่นเอง
อืม
หรือวางของได้นะ อันนี้เป็นของเล่นที่นางจะเอาไอเล่นในน้ำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เตียงเสริม เตียง เตียงของอาม่า นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง อันนี้จะเป็นที่นั่งที่ให้นั่งอยู่ นี่ แล้ววิวก็จะเป็นทะเลนิดนึง นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งอีกแล้วก็วางโต๊ะ แล้วก็ที่วาง นะ อันนี้ก็เป็นที่นั่งเลยนะส่วนอันนี้เป็นแอร์ แอร์พวกแอร์เนี่ย แล้วก็มีทีวี ทีวี แล้วก็ ข้ามไปตรงนี้เลยกันก็คือเป็นแบบ ที่ ที่แขวน นะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องมิสิงนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย